ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผม ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้บ่าวแหลมจะมาสรุปครับผม เน้นเด็ดเด่นเน้นให้พี่น้อง FC กันเนาะครับเนาะ ว่าตัวเลขแนวทางครับผม มื้อนี้ครับผมจะฟันให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผม ตัวใดกันเนาะครับพี่น้อง อ่ะ มาเบิ่งกันครับผม ครับ เบิ่งสำนักแรกกันเลยครับพี่น้อง เป็นของบ่าวแหลมเองครับผม ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางครับผมของบ่าวแหลมครับผม เด่น 8 รอง 3 ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดเนาะครับเนาะที่ชื่นชอบครับ ก็ฝากพิจารณากันเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ ครับ ตัวเลขเด่นๆจะมี 87 นะครับเนาะ 87 88 89 ครับผม ครับ สำหรับตัวกันครับผมก็ 09 40 ครับพี่น้อง ฝากกันเอาไว้เด้อครับผม ครับ ตัวกันนี่เป็นตัวที่ควรระวังเนาะครับเนาะ อ่ะ มาเบิ่งสำนักต่อไปครับผม ครับ ลาวพัฒนาของท่านอาจารย์เซียนคนริมทางครับพี่น้อง ครับ สำหรับเลขหลัก 8 เนาะครับเนาะ ติดมาครับผม หลัก 7 มีคือกันครับผม พี่น้องครับ สำหรับหลัก 8 ของท่านอาจารย์ก็จะมี 80 81 82 เนาะครับเนาะ หลัก 7 จะมี 70 71 72 ครับพี่น้อง ครับ สำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะ ตัวกันมี 38 ครับ ซึ่งชนกันกับเลขของบ่าวแหลมนะพี่น้องเนาะ 83 ครับผม ครับ 73 มีชนคือกันครับผม แต่เป็นตัวกันของอาจารย์ครับ ระมัดระวังกันเด้อพี่น้องครับผม 73 83 ครับ สำหรับครับผม ครับ ของพ่อแหล่เนาะครับเนาะ ครับ ตัวเลขแนวทางของพ่อแหล่นอนนาครับผม เด่น 9 กับ 0 ครับพี่น้อง ครับ สำหรับ 9 กับ 0 ครับผม ก็จะมี 79 เนาะครับเนาะ 09 ครับผม เด่นเด่นเน้นเน้นๆกันเลยครับ สำหรับ 07 08 เนาะครับเนาะ ครับ พี่น้องบ่ควรพลาดครับ ตัวเลข 07 นี่น่ากลัวเนาะครับเนาะ ครับ 89 99 ครับ เป็นตาย้านในงวดนี้ครับผม เลขมีโอกาสเป่าครับผม ครับ สำหรับของหนุ่มสวนยางครับพี่น้องครับ เด่น 9 รอง 8 ครับผม สำหรับ 9 มี 99 89 90 ครับพี่น้องครับ ตัวเลขงวดนี้มีโอกาสครับผม ครับ เบิ่งแล้วนะครับเนาะ ตัวเลขครับผม หลัก 8 ก็มี 88 89 80 ครับผม ครับ พี่น้องชื่นชอบตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาครับผม ครับ สำหรับลาวพัฒนาของอาจารย์เอกครับผม เด่นทั้ง 7 ทั้ง 2 ครับพี่น้อง ครับ ตัวเลขเด่นๆเพียง 4 คู่ 73 74 23 24 ครับพี่น้อง ครับ อย่าลืมเด้อครับผม พิจารณากันเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางครับผมของปู่ 07 ครับผม ครับ ปู่เด่น 8 กับ 4 ครับพี่น้อง หลัก 8 จะมี 82 83 ครับผม 84 ครับ 83 ชนกันครับ สามสำนักเลยเด้อพี่น้องครับผม ครับ สำหรับครับผม ครับ เลขกันปู่นะครับเนาะ ครับ ตัวเด่นครับผม 14 24 24 มีสองสำนักเลยพี่น้องครับผม ของอาจารย์เอกนะครับเนาะ กับของปู่ 07 ครับผม ครับ ลาวพัฒนาปู่โคราชเด่น 1 กับ 7 นะครับเนาะ ครับ หลัก 1 กับ 15 16 17 17 นี่มีในสูตรครับพี่น้อง ของบ่าวแหลมครับผม ครับสำหรับครับผม27 37นะครับเนาะ37ชนกันอีกแล้วครับพี่น้องครับ3สำนักแล้วครับผม37 38ครับสำหรับ9กับ7ครับพี่น้องครับของปูสมหวังนะครับเนาะเด่นมาเลยพี่น้อง17ครับผมตัวร่องมี07ด้วยพี่น้องครับ17นะครับเนาะ97นี่ตัวอันตรายเลยแหละครับเรามาระวังกันไว้ครับพี่น้องงวดนี้นะครับเนาะพี่น้องต้องเข้าใจว่าครับเลขเก้านี่ครับย่างมาจนเป็นคลองแล้วพี่น้องครับกันเป็นบ้านเฮาก็เอิ้นว่าห้วยพุ่นละความว่ามันลึกนะครับเนาะมาดูมาได้มาหลายพร้อมพี่น้องเรามาระวังกันครับผมครับ ครับสำหรับ8กับ9นะครับเนาะของเซียนหนองคายครับผมครับเด่น8ครับพี่น้องครับตัวเลขก็มี9 81 82นะครับเนาะ91 92ครับผมฝากพี่น้อง FC ครับ83ครับพี่น้องชนกันนะครับเนาะ4สำนักครับสำหรับครับผมครับลาวพัฒนาของพ่อแต้มครับ8กับ3ครับพี่น้องเด่นเด่นพ่อแต้มเด่นมาให้37ครับชนกันแล้วครับพี่น้องเอาตัวเด่นๆเลยดินี่ครับ37 28 18 39ครับผมครับกัน03นะครับเนาะพิจารณากันเบิ่งเด้อพี่น้อง ครับไปกันเร็วๆเลยครับพี่น้องเวลาเฮามีหน่อยครับผมครับ เด่น7รอง8ครับสำหรับของท่านอาจารย์เซียนนาดีนะครับเนาะครับ79ครับพี่น้องระมัดระวังกันครับผม07ครับผมครับถ้ามา2ตัวนี้ครับพี่น้องก็ถือว่าจะโชคจะหมานกันนะครับเนาะเพราะว่ามีหลายสำนักครับที่ชนกันครับผม1727ครับของเจล่างครับพี่น้อง2กับ7ครับเด่น17ตัวเดียวครับพี่น้องครับถือว่าเนาะครับเนาะครับ เด่นได้แบบ สุดยอดอีหลีตัวเลขแม่นจะเยอะนะพี่น้องถ้าแม่นเด่นมาแบบนี้ครับซึ่งชนกันหลายสำนักครับ17เมื่อกี้เซียนนาดีกะ17ครับพี่น้องอันนี้71ครับผมครับเป็นตัวเดียวกันได้พี่น้องอย่าลืมพิจารณากันเบิ่งครับสำหรับลาวพัฒนาครับผมของอาจารย์ยาวครับผมมา7คือกันครับพี่น้องครับ7อาจารย์ยาวนี่เก่งนะพี่น้องครับครับ71 75นี่เด่นๆเลยครับ74ครับผมตัววินในนี่นะครับเนาะครับพี่น้องลองเอาไปพิจารณาเบิ่ง ครับสำหรับของอาจารย์ทวีครับผม6เด่น6รอง7นะครับเนาะสำหรับ6ก็จะมี62 63 72 73ครับพี่น้องครับตัวเลขที่ชนกันเยอะนี่น่าคิดละพี่น้อง ครับสำหรับครับผม ครับตัวเลขนะครับเนาะครับที่บ่าวแหลมวิเคราะห์ตัวเลขแนวทางให้พี่น้อง FC ครับผมทุกคู่ทุกคนที่ติดตามรับชมกันครับตามสูตรของบ่าวแหลมนะครับเนาะซึ่งงวดที่ผ่านมาครับผมครับงวดที่ผ่านมาครับ ตัวเลขนี่ก็บ่ธรรมดาเนาะพี่น้องครับถือว่าเข้า3ตัวโต๊ดกันไปเลยครับผมกับคลิปคุยกันก่อนหวยลาวพัฒนาออกนะครับเนาะกับบ่าวแหลมพารวยครับ เนี่ยพี่น้อง FC ครับผมอาจจะบ่ได้ติดตามนะครับเนาะในงวดที่ผ่านมาครับบางท่านครับขออนุญาตครับผมเอาตัวอย่างให้เบิ่งนะครับเนาะครับผม ครับงวดที่ผ่านมาครับผม วันศุกร์ที่6ตุลาคมครับพี่น้องคลิปคุยกันก่อนหวยลาวออกเนาะพี่น้อง 679 ครับผม ครับ หวยออกนะครับเนาะ 976 ครับผม 976 ครับ กลับกันครับพี่น้อง บ่แม่นว่าสลับซ้ำครับผม แค่ไปกลับนะครับเนาะ พี่น้องกะเต็มๆ กันแล้วครับผม งวดนี้ฝากเอาไว้ครับผม ครับ มีโอกาสครับพี่น้อง ครับ พี่น้อง FC ท่านใดเห็นตัวเลขแล้วว่ามันหลายตัวก็ลองนึกใส่ว่าแค่สมมุติตัวละบาทเนาะพี่น้อง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 0 1 2 3 4 ครับ 14 ตัวครับพี่น้อง ครับ บ่หลายครับผม ขออนุญาตนะครับเนาะ ไฮไลท์ให้พี่น้องกันนะ ครับ สำหรับตัวเลขที่พี่น้องควรระวังกันเนาะครับเนาะ พี่น้องครับพิจารณาเบิ่งครับผม ครับ 740 ครับพี่น้อง ครับ สำหรับตัวเลขที่ชนกันเยอะๆ ครับผม ครับ อีกตัวหนึ่งเนาะพี่น้องที่ชนกันครับผม กะถือว่าชนกันครับผม เยอะคือกันกะจะเป็น 09 ครับพี่น้องครับ 709 ครับ ถ้ามา 09 นะครับเนาะ 709 7 นี่หลักร้อยครับผม ตรงๆ เลย 09 90 กลับกันเอาไว้ในเด้อพี่น้อง ครับผม ครับ อีกคู่หนึ่งครับผม ครับ หลัก 6 ครับ ถ้า 7 บ่มาหลักร้อยครับผม อ๋อ เลข 4 ครับพี่น้อง บ่แม่นเลข 7 เลข 4 ครับผม ถ้า 7 บ่มาหลักร้อยจะเป็นเลข 4 เด้อพี่น้องครับ ก็จะเป็น 409 ครับผม ครับ 409 ครับ 409 ครับ สำหรับครับผม ตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ ที่บ่าวแหลมจะเน้นจะฟันให้พี่น้อง FC ครับผม เม็ดเดียวครับพี่น้อง ครับ เม็ดเดียว พี่น้องลองสังเกตสูตรเนาะครับเนาะ สูตรที่ชนกันมานี่ครับผม จะชนมาแบบใดก็ตามครับ แต่ตัวที่บ่าวแหลมจะเน้นให้พี่น้องครับ คือหลักศูนย์ครับผม ครับ หลักศูนย์กับเก้าครับ หลักศูนย์กับเก้าครับ ก็คือ 09 ครับพี่น้องครับ ตัวเดียวครับผม เม็ดเดียวแข็งๆ กันเลยครับ สำหรับพี่น้อง FC ที่ติดตามรับชมมาตั้งแต่ครับผมแรกๆ เนาะครับเนาะ กะครับ มาเห็นกันแล้ว พิจารณากันแล้วเนาะครับเนาะ ครับ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางครับพี่น้อง เชื่อบ่เชื่อบ่ได้ว่ากันเนาะครับเนาะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้ ตัวเลขถึงจะเยอะครับผม แต่ผลสุดท้ายฟันให้พี่น้องเพียงตัวเดียว หางเดียวครับพี่น้อง 09 ครับผม ครับ เห็นกันแล้ว มักหรือบ่มักเนาะครับเนาะ ครับ ประการใดก็อย่าลืมครับพี่น้อง คอมเมนต์กันเข้ามาครับผม ครับ เข้ามาหาบ่าวแหลมเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มีหยังพูดคุยกันครับผม ครับ ฝากเอาไว้เด้อพี่น้องครับ สำหรับเย็นนี้ครับผม 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณ รู้ผลครับพี่น้อง บ่ได้ใช้เวลาโดนจักเม็ดครับผม มารอลุ้นไปพร้อมๆ กันครับ ขอให้พี่น้องโชคหมานกันเนาะครับเนาะ ครับ กับเลขลาวพัฒนาครับผม ครับ ของงวดประจำวันจันทร์ที่ 9 ตุลาคม 2566 ลาวพัฒนาครับผม ครับ สำหรับสรุปตัวเลขแนวทางครับผม ฟันให้เน้นๆ เพียงตัวเดียวหางเดียวกันเนาะพี่น้องครับ สำหรับตัวเลข 3 ตัวครับ หรือว่าชุดระวังเนาะพี่น้องครับ คำว่าชุดระวังกะครับ คือชุดระวังแหละพี่น้องครับ เป็นแนวอื่นไปบ่ได้เด้ครับผม ครับ ก็ระมัดระวังกันนะครับเนาะ ครับ ถ้าสมมติว่าครับผมตัวเลขเพิ่นมาครับ เฮากะบ่ได้พลาดกันครับผม ครับ ครับ สำหรับตัวเลขที่เด่นๆ เน้นๆ ให้เพียงคู่เดียวหางเดียวคือ 0990 เด้อพี่น้องครับ กลับกันไว้นำแน่ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอตัวลาพี่น้องไปก่อน ขอให้พี่น้องโชคหมานครับผม ทุกคู่ทุกคนครับผม ร่ำรวยถูกหวยกันหมดทุกคู่ทุกคนครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนครับพี่น้อง ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม